เพื่อนที่มีช่อง TikTok อยู่แล้วนะครับ ผมอยากจะให้เข้าไปสมัครโปรแกรม Shopee Affiliate กันนะครับ เพราะว่า Shopee Affiliate เนี่ยเขามีโปรแกรมที่เรียกว่า Pay Per Post นะครับ เพียงแค่เรายืนยันโซเชียลเสร็จแล้วนี่นะครับ เราก็รอให้เจ้าของสินค้าเนี่ยเขามาจ้างเราทำรีวิวครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Pay Per Post นะครับ ผมมีคนเข้ามาจ้างแล้วนะครับ ก็แจ้งเตือนเข้ามานะครับ ก็ไปตรวจสอบดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่เขาจะส่งมาให้เรานะครับ เราก็ดูครับว่านะครับ เราสนใจไหมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเขาจ้างผมทำรีวิวนะครับโพสต์ใน TikTok นะครับ หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับต่างๆเนี่ยเราก็มาอ่านตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สินค้าตรงนี้นะครับรีวิวตามจริงเลยครับ เน้นการใช้งานนะครับ ซึ่งเราก็สามารถพูดคุยกับลูกค้านะครับ ที่เขามาจ้างเราตรงนี้นะครับ ส่วนใครสนใจที่จะทำแบบนี้นี่นะครับ อย่างแรกเลยก็จะต้องไปสมัคร Shopee Affiliate ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เวลาถ้าเราเข้ามาในตัวโปรแกรม Affiliate เนี่ยนะครับ ตรงการตั้งค่าบัญชีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปตรงคำว่า Social Media นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำการเพิ่ม Social Media ของเรานะครับลงไป อย่างนี้เนี่ยก็เป็นช่อง TikTok ของผมเองนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับรีวิวสินค้านะครับในบ้านนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการหาเงินนะครับ จากการทำ Shopee Affiliate นะครับ ด้วยการรับจ้างรีวิวสินค้านะครับ Pay Per Post นั่นเอง